ก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องผี เป็นเรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณนะ ที่ผมเคยเจอเมื่อสมัยเรียนปริญญาตรี ตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่ตอนนั้นเป็นวิทยาลัยครู บ้านสมเด็จเจ้าพระยา ผมเรียนที่นั่น ก็สี่ปี ย้ายย้ายจากนครปฐมเข้ามาเรียนในกรุงเทพ ตอนช่วงประมาณน่าจะอยู่ประมาณปีปีสาม ก็ช่วงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันว่า อ่าผมชื่อโชคนะชื่อโชค ก็ ตอนนั้นเรียนเปียโน เอกดนตรีสากลเปียโน ที่ ตอนนี้เป็นราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา อ่ะใครเข้ามาใหม่ก็ฟังนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดอย่างนี้อย่างนี้ได้ยินเสียงชัดไหมน่าจะชัดเนาะ ผมผมจะได้ไม่บังหน้านะเราเราจะได้ไม่บังหน้า ก็ ก็สิ่งที่จะเล่าให้ฟังนี้ก็คือว่า ช่วงที่ นี่นี่ผมงงงงว่ามองกล้องตรงไหนถึงจะตรง อ๋อมุมอยู่นู้นผมต้องมองมุมนู้นผมไปมองตรงนี้แล้วหน้าหัน <laughs> ไม่เคยอัดแนวนอน อ่ะก็ ไม่ไม่เคยไม่เคยถ่ายแนวนอนแบบนี้ ก็ก็อย่างนี้จะเล่าให้ฟังนะเรื่องผีที่เจอเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมก็ สำหรับผมก็น่ากลัวนะน่ากลัว คือ คือว่า ตอนนั้นเป็นวัยรุ่นเรียนระดับปริญญาตรีอายุประมาณอืม ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะ ยังหนุ่มๆอยู่ ก็เรียนเรียนคณะดนตรีเปียโนแล้วก็ วันว่างๆเสาร์อาทิตย์บางครั้งก็จะนั่งรถนั่งรถเมล์ไปเที่ยวและที่หนึ่งที่ที่จะพลาดไม่ได้ที่จะไปเที่ยวก็คือสนามหลวง มันวันนั้นไม่แน่ใจว่าไปไหนมาผมจำไม่ได้แล้ว แต่เป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะมีงานเกี่ยวกับช่วงวิสาขบูชาหรืออะไรมาฆะหรืออะไรไม่รู้เขาจะจัดงานประมาณหนึ่งอาทิตย์ตรงนั้น ตอนนี้ ผมก็มีอยู่วันหนึ่ง ในในปีประมาณนั้นนั่งรถเมล์ผ่านแล้วก็โอ้เขามีจัดงานนะคือเมื่อก่อนนะสนามหลวงอ่ะ ในกรุงเทพนะ ก็ อยู่ใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าไปไม่ใช่พระปิ่นเกล้าอยู่ที่หนึ่งสะพานสังฮีไม่ใช่สังฮีนั่นน่าจะอยู่จุด สะพานอรุณอรุณอมรินทร์ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่นะสะพานอรุณอรุณอมรินทร์ข้ามฟากไปคือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ถ้ามีอะไรผิดขออภัยเพราะว่าเรียนจบนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้เข้ากรุงเทพมานานมากน่าจะสะพานอรุณอมรินทร์ข้ามข้ามเข้า ก็เอ๊ะหรือว่าไม่ใช่อันนั้นมันสะพานข้ามข้ามถนนเอาเป็นว่าไม่รู้ชื่อสะพานแล้วกันลืมไปนาน <laughs> ขำหน่อยขำ จะเล่าเรื่องผีมาเกี่ยวกับถนนหนทางแต่แต่เล่าหน่อยเพราะว่าระลึกฟื้นความทรงจำนะ ตอนนี้ก็ คือไม่รู้มาจากไหนของกรุงเทพแต่ผ่านสนามหลวง เมื่อก่อนในสนามหลวงเนี่ยเขาก็จะมีการ จัดขายของมันคล้ายๆกับเป็นศูนย์รวมของ ที่ขายของก่อนที่เขาจะย้ายไปอีกที่หนึ่งคือสนามหลวงสองคนมองว่าทำให้ทัศนียภาพวัดพระแก้วไม่สวยงาม ท้องสนามหลวงนั้นน่าจะเป็นที่พักผ่อนของคนให้คนมาเล่นว่าวเวลาฤดูร้อนหรืออะไรต่ออะไรซึ่งปัจจุบันผมก็ไม่รู้แล้วนะว่าว่า เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแล้วนะ ก็อ่ะณวันนั้นคือมีร้านค้ามาเต็มเลย ไม่ต่ำกว่า สามสี่สิบ ล้านหรือหรือมากกว่านี้ไม่รู้ ก็ขายของอะไรต่ออะไร เยอะแยะไปหมด ผมก็ ลงไป เดินเที่ยวนิดนึง ตอนนี้มันจะมีแบบรอบๆที่สนามหลวงเนี่ยมันจะใกล้ๆฟุตบาทอ่ะคือตรงข้ามกำแพงวัดพระแก้วอ่ะนะ ตอนนี้จุดจุดหนึ่งก็คือผมก็เดินมาเรื่อยๆผ่านผ่านบางร้านไป ตอนนี้จะกลับแล้วแหละจะกลับแล้ว จู่ๆก็มองไปเห็นร้านไกลๆผมมาฟากที่จะขึ้นสะพาน สะพานอะไรจำไม่ได้นะเอาเป็นว่าจำชื่อสะพานไม่ได้ที่ที่จะที่จะนั่งรถเมล์แล้วก็จะกลับอ่ะ พอมองย้อนกลับไปทางทางวัดพระแก้ว สิ่งที่เห็นก็คือ ผมเห็นตอนนั้นเป็นช่วงประมาณบ่ายๆนะบ่ายๆแดดเนี่ยยังมีอยู่แต่ก็ใกล้ๆจะเย็นบ้างแล้ว ผมก็มองไปเฮ้ยมองไปไกลๆเฮ้ยมีอะไรแวบๆแวบๆมันสะท้อนเข้าตา ผมก็อะไรอ่ะแขวนอยู่ที่ร้านเนี่ยคือแต่ละร้านก็จะเป็นกลางเต็นท์นะนะกลางเต็นท์ตอนนี้พอผมก็ สงสัยแล้วก็มันสะดุดตา ผมก็เลยเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับแล้วกันกลับเย็นหน่อยค่ำหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์มันมันนานแล้วนะผมจำไม่ได้นะ อาจจะเป็นวันอาทิตย์ก็ได้ ผมก็เลยเดินย้อนกลับไป เพราะว่าร้านมันเยอะไงเราก็ดูร้านนู้นบ้างหยุดดูหนังสือร้านนี้บ้างดูของขายอะไรต่ออะไรร้านขายของคนเยอะนะคนเยอะ พอผมเดินไปถึงร้านนั้นสิ่งที่ผมเห็นมัน สะท้อนแสงวุบแวบวุบแวบ แยงเข้าตาสวยนะ คืออะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวต้องทำเสียงน่ากลัวหน่อย คือเสื้อครับเสื้อ เสื้อของอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าต่อ ผมก็เลยถาม ถามคนขายของว่าคุณน้าครับสวัสดีครับ อันนี้ขายใช่ไหมเขาบอกใช่ใช่ ไอ้หนุ่มเองสนใจอ่ะชอบอ่ะแพงไหมนะ อ๋อก็ไม่ไม่ไม่ราคาสูงไม่แพงเท่าไหร่ พอดีตอนนั้นอ่ะอ่ะเฉลยเลยก็ได้สิ่งที่เห็นน่ะคือเป็นเสื้อของ โบราณของคนล้านนา เหมือนเป็นเจ้าอะนะ สีสันเนี่ยคล้ายๆกับตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ย แต่ว่าไม่มีผ้าพาดไหล่นะ จะเป็นแบบว่าปักเหลื่อมแล้วก็มีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้สวยอ่ะเป็นเป็นสไตล์ที่แบบใช้มือทำอ่ะเป็นเสื้อผ้าที่สวยมากสวยมาก เป็นของเจ้านายนะ สีออกน้ำเงินน้ำเงินทองทองมันคล้ายๆที่ผมใส่ตัวเนี้ยแต่อันนี้เป็นเป็นผ้ายุคปัจจุบันนะอันนั้นผ้าแบบอย่างดี ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นผ้าอะไรผมผมเรียกไม่ถูกนะเอาเป็นว่าเงางามแล้วก็ ปักเหลื่อมปักอะไรอะไรแล้วก็เป็นสีที่แบบ มีสีทองทองแทรกอยู่ในเนื้อผ้าทองปนน้ำเงินซึ่งถูกโฉลกผมมากผมชอบสีฟ้าสีน้ำเงินเพราะผมเกิดวันศุกร์ ตอนนี้ พอถามเขาราคาเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยประมาณเนี่ยไม่ถึงพัน ช่วงนั้นน่ะผมก็เป็นอาจารย์สอนพิเศษเป็นครูสอนเปียโนผมก็สอนทุกวันเสาร์ สอนทุกวันเสาร์เดือนละสี่ครั้งผมก็มีรายได้อยู่นะในยุคนั้นก็ ก็ได้วันละ อ่า เอาเป็นว่า เจ็ดหกเจ็ดร้อยแปดร้อยเป็นพันพันนิดนิดต่อวันนะสอนวันเดียวนะแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะเป็นครูเป็นครูเปียโน ก็เป็นครูอยู่ในแฟรนไชส์โรงเรียนยามาฮ่านะ ก็เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยช่วงปีสาม พอตอนนี้อ่ะเล่าสู่เรื่องผีต่อ ผมก็ สนใจก็เลยต่อคุณน้าครับลดหน่อยได้ไหมผมยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยนี่ผมมาเดินเที่ยวนะเขาก็ถามว่าเออ เองชอบมากเหรอ แล้วผมผมก็ครับครับผมชอบมากเลยผมอยากได้แล้วผมก็คิดว่าผมเรียนดนตรีแล้วตัวเนี้ย อ่า นิดหนึ่งนะนิดหนึ่ง เพื่อ ข้อมูลในในมือถือบอกว่าเต็มเผื่อว่า เผื่อเผื่อว่าผมจะจะประมาณว่าเอาเอาไปใช้ในอนาคต ตอนนี้สิ่งที่รับรู้แล้วก็คือคุณน้าเขาก็ดีใจว่าผมก็ถามเขาว่า มีคนถามซื้อจะเอาบ่อยไหมเขาบอกไม่มีคนสนใจเลย คงผมผมคงคิดว่ามันน่าจะเป็นเสื้อโบราณที่คนน่าจะกลัวแล้วเขาก็คงไม่รู้จะเอาไปอะไร หรือเจ้าของเสื้อเก่าเนี่ยเขาอาจจะดลใจไม่ให้ซื้อไปก็ได้ ตอนนี้พอผมบอกอ้าวผมเอา คนขายคุณน้าคนนั้นก็ดีใจมากเลยเขาในร้านเขาอ่ะมีเสื้อผ้ามีอะไรๆเป็นของเก่าบ้างของใหม่บ้างผสมกัน เป็นร้านขายเสื้อผ้านะมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงอะไรต่ออะไร ตอนนี้สิ่งที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ดีใจ รู้สึกจะซื้อไปประมาณสัก น่าจะประมาณเจ็ดร้อยมั้ง เขาลดมาให้สองร้อยหรือสามร้อยเนี่ยตอนแรกก็ว่าจะเก้าร้อยหรืออะไรเนี่ยนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนี้หรือพันหนึ่งนะ พอหลังจากนี้ผมก็เอากลับไปที่หอผมอยู่หอพัก ข้างๆวิทยาครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ผมก็โอ้โหดีใจเอามาแขวนไว้ ส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่เด็กมาเนี่ยผมจะเจอผีเจอวิญญาณบ่อย เจอตั้งแต่เล็กๆแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆถ้ามีโอกาส ก็ยกมือไหว้ใครเป็นเจ้าของไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์สูงเพราะว่าเสื้อสวย แล้วก็ดูมันได้หนักนะไม่ใช่ผ้าเบาๆนะหนักแล้วก็ยาวค่อนข้างยาวยาวเลยเอวลงไป สองสามคืบเหมือนเหมือนเป็นเสื้อแบบ อ่าไปปิดเหมือนครึ่งครึ่งหน้าหน้าขานะนะยาวยาวเลยเอวไปประมาณเป็นศอกเลย เป็นเสื้อยาวๆแล้วก็คนที่เขาเป็นเจ้าของนี่ผมเดานะน่าจะเป็นเจ้าซึ่งก็ น่าจะ ตัวตัวสูงใหญ่กว่าผม หน่อยหนึ่งหรือใกล้ๆกัน ตอนนี้พอผมใส่มันก็น่าจะใกล้ๆเคียงพอดีพอดี คืนนั้นคือผมเอาเข้าหอผมก็บอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็บอกเจ้าของว่าผมอธิษฐานบอกท่านว่าน่าจะเป็นคน ยศถาบรรดาศักดิ์สูงน่าจะทางล้านนาภาคเหนือเชียงใหม่ผมก็บอกท่านว่าผมตั้งยกมือบอกว่าเนี่ยผมซื้อมานะ ถ้ามีจิตวิญญาณหรือใครเป็นเจ้าของเนี่ยถ้ารับรู้สิ่งที่ผมได้มาเนี่ยขอท่านโปรดอย่ามาหลอกหลอนเราแล้วก็ ผมขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นะแต่ถ้ามีอะไรก็มาบอกผมด้วยก็ได้ ผมก็ตั้งจิตไปอย่างนี้แล้วผมก็แผ่ส่วนบุญให้ท่าน ตอนนี้ผมก็แขวนไว้ข้างหน้าต่างห้องผมเนี่ยก็กว้างประมาณสัก สี่คูณสี่เมตรได้เป็นเป็นหอไม้ผมอยู่ชั้นสองเดินขึ้นบันไดเลี้ยวขวา สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะวันนั้นก็คือผมก็เพลียๆหลังจากกลับมา คืนนั้นผมผมนอนหลับไป แล้วก็ยังไม่ถึงกับน่าจะประมาณช่วงไม่แน่ใจว่าเที่ยงคืนหรือห้าทุ่มหรืออะไรจำเวลาไม่ได้หรือช่วงตีอะไรไม่ทราบ ผมก็ตื่นขึ้นมา ตกใจตื่นที่ตกใจตื่นเพราะอะไรรู้ไหม ผมฝัน ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อตัวเนี่ยอายุประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบห้าหรือหกสิบเขามีอายุแล้ว เขาตัวไม่ผอมไม่อ้วนหุ่นประมาณกลางๆและเขาก็ผมมีผมงอกตัดผมเหมือนคล้ายๆรองทรงสูง ผมไม่เยอะไม่ใช่ผมยาว หน้าเขาก็ หน้าคมเหมือนคนเหนือแถมคนเหนือเขาก็บอกว่าผมว่าอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านไม่อยากอยู่ที่นี่อยากกลับบ้าน เอาดิผมก็ตกใจตื่นคือนี่คือที่ฝันนะ ผมก็เฮ้ย ก็ก็มีมีความอวันพันพึงกลัวบ้างกันว่า เหมือนเหมือนเขามากับเสื้อมากับเสื้อ เขาใส่เสื้อนั้นอยู่ ผมก็เลยตั้งจิตถามไปว่าเสื้อตัวนี้ผมซื้อมาเนี่ย ท่านไม่อยากอยู่ที่นี่หรือ คือคือ ยังไงมาบอกผมอีกได้ไหมจะให้ผมทำยังไงอะไรยังไง แต่ตอนนี้ใจผมลึกๆอ่ะผมก็ชอบมากนะ ผมไม่ไม่อยากจะเอาไปคืนหรือเอาไปขายหรือว่าเอาไปให้ใครอะไรเงี้ยนะ ไม่อยากไปขายต่อไม่อยากจะทิ้งไม่อยากให้ใครไม่อยากไปบริจาค สุดท้าย มันสัมผัสได้ว่ามันเหมือนมีความร้อนร้อนวูบวาบวูบวาบจากเสื้อมานะอันนี้หลังจากผมตื่นแล้วนะ แล้วมันก็รู้สึกไม่สบายใจผมก็แขวนในหออีกวันหนึ่งพอเช้าวันจันทร์อะไรผมก็ไปเรียนไปเรียนเปียโนไปเรียนดนตรีเรียนวิชาต่างๆพอกลับมาถึงหอ ก็คุยให้เพื่อนฟังอะไรต่ออะไร อยู่ที่ผมเนี่ยประมาณสองวัน ก็ตัดสินใจเฮ้ยงานยังไม่เลิก เอาไปคืนเจ้าของร้านดีกว่าเสียดายนะแต่แต่ระหว่างเสียดายกับกลัวกลัวความวิบัติหรือกลัวจะมีอันเป็นไปผมก็จึงตัดสินใจว่า เอาไปคืนดีกว่าผมก็ใส่ถุงนั่งรถเมล์กลับไปที่สนามหลวงแล้วก็บอกว่าคุณน้าครับผมคงจะเก็บไว้ไม่ได้เสียดายมากผมขอคืนได้ไหม แกก็บอกอ้าวเหรอเออเออ ผมก็เล่าให้แกฟังว่าผมเจอวิญญาณมาเข้าฝัน เป็นชายที่สูงอายุเหมือนเป็นคนชั้นสูงทางล้านนาภาคเหนือเขาก็มาบอกว่าเขาอยากกลับบ้านคือเสียงเขาและท่าทางหน้าตาเขาเนี่ย คือเหมือนจะเป็นทุกข์นะ ไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใส ผมก็เลยบอกน้าเขาว่าเอามาคืนละกันน้าเขาก็ยินดีคืนเงินให้ แล้วหลังจากนั้นเสื้อตัวนี้ก็หายไปจากชีวิตผมไม่ได้เจอไม่ได้รับรู้จนกระทั่งวันหนึ่งคือคือหลังจากนั้นรู้สึกว่า อ่าเหมือนผมจะกลับไปเที่ยวหลังจากคืนแล้วนะ น้าเขาก็เหมือนดีใจว่ามีคนมาซื้อต่อให้ราคาดีด้วยคือได้หลายพันประมาณนี้ ผมกลับไปเที่ยวอีกรอบหนึ่ง แล้วก็คือได้ได้รับรู้ว่าเสื้อตัวนี้เขาไม่อยู่ที่ร้านแล้วผมก็ดีใจว่าเออเขาก็ได้ขายไปเจ้าของร้านที่ในงานที่สนามหลวงเป็นร้านที่มาตั้งๆเฉพาะกิจนะนะเป็นร้านมาในงานที่แบบอยู่ในเต็นท์ในอะไรเงี้ยขายเสื้อผ้าแล้วก็มีร้านอื่นๆขายหลายอย่าง สุดท้ายพอพอหลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไปโอ้หลายสิบปีจนผมเรียนจบแล้วก็ผมดูรายการดังรายการหนึ่งในในประเทศไทย ก็มีคนหนึ่งซึ่งเขาก็ หน้าตาดีเหมือนเหมือนเป็นคนที่ชอบอนุรักษ์เสื้อผ้าไทยชุดไทยสมัยต่างๆแล้วเขาก็เอาชุดเนี่ยมาให้ดูในรายการด้วยผมก็เฮ้ย มันเหมือนเสื้อตัวที่เราเคยซื้อเมื่อนานมาแล้วแล้วเขาก็บอกว่าที่บ้านเขาอ่ะก็มีเรื่องลึกลับดึกๆก็จะมีเหมือนมีคนเดินได้ยินเสียงคนคุยกันบ้างอะไรบ้างในชั้นสองที่เขาไว้เก็บเป็นพิพิธภัณฑ์เสื้อผ้าของเขาอะนะมีเต็มเลยมีมีสมัยหลายสมัย แล้วเสื้อตัวเนี้ย ไม่แน่ใจว่ามันเหมือนคุ้นๆว่า มันจะมีละครอยู่ช่วงหนึ่ง อ่านักร้องพระเอกดัง น่าจะเหมือนเอาไปใส่แสดงหนังด้วยแสดงละครแสดงละคร ผมก็มองเฮ้ยมันมันเหมือนทรงที่เราเคยซื้อนะก็ก็เรื่องนี้ก็ประมาณเนี้ยนะก็เป็นเป็นอะไรที่ถ้าถามว่าผมกลัวไหมผมกลัวอาถรรพ์ แล้วก็พอจากที่เขาฝัน พอผมบอกว่าช่วยมาบอกอีกทีว่าให้ผมต้องทำอะไรเขาก็ไม่ได้มาบอกนะครับสุดท้ายคือเป็นความไม่สบายใจความกังวลใจก็เอาไปคืนเดี๋ยวผมจะยืนให้ดูว่าเสื้อทรงสีสัน จะสไตล์คล้ายๆที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาจจะเห็นไม่หมดนะเพราะว่า อ่าประมาณเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าไม่มีที่พาดไม่มีผ้าผืนนี้นะจะเป็นสีสีสีแบบน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆกว่านี้นะแล้วก็จะมีปักเหลื่อมลายทองแต่จะเป็นผ้าที่หนาหนัก หนักพอประมาณเป็นเหมือนใช้มือทำอ่ะใช้มือทำ ครับก็ก็วันนี้ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ได้สัมผัสวิญญาณในฝันเข้ามาในฝันแล้วก็สัมผัสถึงความวุบวาบวุบวาบของเสื้อนะแล้วมีบางคราวก็ แขวนในห้องก็รู้สึกเหมือนมีเสียงอะไรมามามาในห้องเหมือนเหมือนมาจากเสื้อนะ เหมือนเหมือนได้ยินแล้วพอพอเข้าไปก็เราซื้อเสื้อมานะซื้อเสื้อมาประมาณนี้นะครับเรื่องนี้ก็ก็เป็นเรื่องลึกลับหนึ่งที่ผมได้เจอมานะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ก็คงเท่านี้ก่อนแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูว่าใครจะถามอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ